คนเกิดมานะคะ ในปัจจุบันในหนึ่งวัน เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะคะ คุณ เลือกว่าคุณอยากจะรวย หรืออยากจะจน มีอยู่สองฝั่งนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจได้ว่าคุณอยากรวย วิธีการนะคะ ครูอยากจะบอกว่า เอาเวลาทั้งหมดของเรานะคะ มาเรียนรู้มาพัฒนา มาโฟกัส มาลงมือทำ ในลู่ทาง ในแนวทาง ในสิ่งที่เรามีความรู้ มีศักยภาพ อันไหนที่มันอ่อนพัฒนาให้มันแข็งขึ้น อะไรที่ยังไม่รู้ เรียน ลงมือทำ พัฒนา ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไข คุณจะเอาเท่าไหร่ คุณอยากรวยเท่าไหร่ โลกนี้มันอบาดัน มันมั่งคั่งเหลือเฟือ คุณสามารถรวยได้ เท่าที่คุณปรารถนา แต่ถ้าคุณเลือกฝั่งจน ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะทำในสิ่งที่ครูบอก สิ่งที่ครูสอน เอาเวลาทั้งหมดที่มี ไปรู้เรื่องชาวบ้าน ไปตัดสินชาวบ้าน ไปวิจารณ์ชาวบ้าน ไปนินทาชาวบ้าน โอเคไหมคะ โอเคไหม ชีวิตของคุณเลือกเองนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน